แมคโคร
แมคโครครับอาจารย์
แมคโคร
นะแมคโครนะฮะอาจารย์กนกตอนนี้อาจารย์กนกวันแกงงตั้งแต่ข้อแรกนะแกยังงงกับยาข้อที่สามครับข้อที่สามแมคควายอาจารย์ตอบครับอาจารย์อายุมากก็ไม่เป็นไรครับผม
แมค
แต่พี่โอนไวเท่านั้นพอ
อันนั้นแน่นะฮะอาจารย์พิชยานะฮะแปลว่าซื้อบ่อยนะซื้อบ่อยนะซื้อเสื้อผ้า
ใบงานแรกแล้วใบงานที่สองการจัดกลุ่มคำนะฮะอยากมีความรู้ต้อง Open House ครับ
อยากมีสองเราต้อง Open Heart
อ๋ออยากมีสองเราต้อง Open Heart นะครับ โอเคนะครับ
ก็เปรี้ยวเตรียมขำแล้วนะฮะบอกว่าอย่าเล่นน้ำมันกัญชามาเยอะก็ไม่เชื่อผม ความรักเหมือนข้อสอบตรงไหนครับอาจารย์ถ้าไม่เคยมีความรักอันนั้นแน่นะฮะอาจารย์ดารณีครับความรักเหมือนข้อสอบตรงไหนครับอาจารย์อาจารย์ตอบข้อที่ถูกนะอาจารย์สำหรับผมนะอาจารย์ความรักเหมือนข้อสอบนะฮะความรักก็เหมือนข้อสอบอาจารย์อย่าเลือกข้อที่ชอบแต่จงเลือกข้อที่ใช่อาจารย์ฟังผมนะและวันนี้ผมเชื่อว่าอาจารย์เนี่ยจะเจอเครื่องมือที่อาจารย์ชอบและเครื่องมือที่อาจารย์ใช่และให้อาจารย์เอาไปใช้กับเด็กนะและอาจารย์จะสอนเด็กให้สนุกและอาจารย์
ก็ต้องขอบคุณท่านสนอุ้ยเป็นอย่างมากเลยนะคะวันนี้นะคะนอกจากจะได้รับความรู้แล้วเนี่ยก็มุกฮามาเต็มเลยค่ะเดี๋ยวขออนุญาตแบกกลับบ้านนะคะ
อันนั้นนะครับผมจะถามว่าเพลงที่นักเรียนได้ยินเนี่ยคือเพลงอะไรก็เป็นการล็อกคำตอบสั้นอาจารย์พร้อมครับหนึ่ง สอง สามคุ้นไหมคุ้นไหม
อาจารย์ตั้งโกบ
สาวตั้งโกบครับ
ไม่อยากจะคิดสงสาร